ໂອ້ ສະເກັດ ລະເບີດ ໝົດວະນີ້
เป็นหู้นี่สะเก็ดระเบิดหมดเออแต่ฟ้าเอื้อมีแต่หู้ลูกปืนเนาะปืนใหญ่ปืนน้อยปืนยนต์
ປ້ າ
แต่ว่าหู้แม่นหมดแหละตัวนี้แม่นจักของ ประมาณ F5 iPhone F5 ความไวในเสียง
ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີອ້າຍນ້ອງ ແລ້ວກະພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ທັງລາວ ໄທ ແລ້ວກະຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຢູ່ຕອນນີ້. ຕອນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ທີ່ເມືອງສາລະວັນ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ແຂວງສາລະວັນ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນເມືອງເລົ່າງາມນັ້ນເອງເນາະ. ແຂວງສາລະວັນນີ້ຢູ່ພາກໃຕ້ ພາກໃຕ້ຂອງລາວເລີຍ ເກືອບສຸດເດ້ນີ້ ພາກໃຕ້ຂອງລາວນີ້ ອີກປະມານ 2 ແຂວງກະສຸດຊາຍແດນລາວກຳປູເຈຍຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເຊິ່ງວ່າພາກໃຕ້ນີ້ຕິດແບບວ່າຕິດກັບຫຼາຍປະເທດເລີຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນກຳປູເຈຍເນາະ ໄທ ແລ້ວກະຫວຽດນາມ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ 3 ປະເທດພຸ້ນນະ ຂ້າມໄປງ່າຍໆເນາະ ໃຊ້ພາສປອດ ຫຼືວ່າປຶ້ມຜ່ານແດນກໍໄດ້. ໂອເຄ ມື້ນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຊິພາທຸກຄົນເນາະໄປທີ່ເມືອງປາກຊ່ອງ ແຂວງຈຳປາສັກນັ້ນເອງ. ເຊິ່ງວ່າເຮົາຊິໄປຫຍັງບ່ອນນັ້ນເນາະ ແຂວງປາກຊ່ອງນີ້ ເມືອງປາກຊ່ອງນີ້ແມ່ນໃຜກໍຮູ້ເນາະວ່າເປັນເມືອງໜາວ ເຊິ່ງວ່າຄົນລາວເຮົານິຍົມມາທ່ຽວເນາະ ໄກແດ່ແຕ່ເຂົາກໍມາເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນແດນໜາວ ແລ້ວກໍເຂົາເຈົ້າປູກກາເຟແບບວ່າໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນລາວນັ້ນເອງເນາະ. ມັນປູກກາເຟໄດ້ກໍຍ້ອນວ່າມັນມີອາກາດໜາວ ເຮັດໃຫ້ກາເຟເນາະມີລົດຊາດແບບນຸ້ມໆອີ່ຫຍັງເນາະ. ຫຼາຍຄົນກໍຊິຮູ້ຈັກວ່າກາເຟດາວເນາະ ກາເຟດາວນີ້ເປັນກາເຟທີ່ຍອດຮິດຢູ່ໃນລາວ ແລະ ໄດ້ເປັນກາເຟທີ່ໃຫຍ່ ແລ້ວກະດັງທີ່ສຸດໃນລາວແລ້ວເນາະ. ບ່ອນເຮົາຊິໄປນີ້ກໍຄືເປັນຮ້ານກາເຟນັ້ນເອງ ຮ້ານກາເຟແຄມທາງເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງປາກຊ່ອງ ແຂວງຈຳປາສັກ. ໄລຍະການເດີນທາງຂອງພວກເຮົາເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄກສ່ຳໃດເນາະ ດຽວຊິໄປຖາມເຈົ້າຖິ່ນເພິ່ນເນາະ. ເຈົ້າຖິ່ນມັນຄືແມນໄຊ ບ່າວລາວນັ້ນເອງ ນີ້ເນາະ ບ່າວແມນໄຊເນາະ ນີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ກໍຊິພາບ່າວທິວເພິ່ນທົວເມືອງປາກຊ່ອງທ່ານຜູ້ຊົມ ເຊິ່ງວ່າຫ່າງຈາກເລົ່າງາມເຮົານີ້ກໍປະມານຢູ່ ຖ້າມັນມີສອງທາງໄປເນາະ ຖ້າເຮົາໄປເບື້ອງປາກເຊນີ້ກໍຊິຕົກຢູ່ປະມານ 75 ກິໂລ ແຕ່ວ່າຖ້າເຮົາໄປເບື້ອງທາງລັດຂຶ້ນເທິງເລີຍນີ້ກໍຊິຕົກຢູ່ 37 ກິໂລທ່ານຜູ້ຊົມ.
ແລ້ວທາງລັດນີ້ທາງດີບໍ່ລະ?
ແຕ່ທາງລັດນີ້ກໍໃຊ້ໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຊິເປັນທາງແດງຢູ່ 18 ກິໂລ ກາຍນັ້ນກໍເປັນທາງຢາງ ແຕ່ວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາຫວັ່ນທີ່ສຸດກໍການຂຶ້ນລົດຂອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າເປັນຄັ້ງແລກ <laughs> ເບິ່ງສະລີລະຂອງ
ໃຊ້ໄດ້
<laughs> ของเฮากับรถท่านผู้ชม
ได้อยู่ได้อยู่เวลาขึ้นแล้วมันจะหายห่วงเนาะเอาเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวการเดินทางครั้งนี้เนาะอย่าลืมติดตามนำกันไปเนาะว่าสิมีหยังน่าสนใจทั้งสองข้างทางเฮาสิถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะไปเดินทางมานี่ก่อนอื่นมื้อนี้เฮาสิไปห้านกาแฟดึกดำบรรพ์เนาะ <laughs> ที่เทพปัญหากระสร้างมานี่แต่ว่าเป็นห้านกาแฟที่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์แบบว่างามนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะมีห้านเดียวในลาวเลยเขาบอกเลยอยู่เมืองปากซองแขวงจำปาสักนั่นเองไปโอเคทุกคนมาฮอดแล้วฮอดแบบอีหลากอีเลือเนาะ <laughs> ฮอดรอดปลอดภัยแล้วนะเบิ่งอันนั้นนี่เป็นตาลุยอยู่อันนั้นนี่พอดีเป็นยางแบบวิบากเนาะเบิ่งตัวนี้ดูอันนี้ยางแล่นไปโรงเรียนอันนี้นะรถคันนี้รถคันนั้นลุยป่าตัวนี้ไปโรงเรียนไปส่งลูก <laughs> โอ้มันหันแต่ก่อนเป็นอย่างไรนี่
แต่ก่อนเป็นโรงไฟฟ้าข้าวฝรั่ง
ตัวนี้เป็นเจ้าของร้านแล้ว
อ๋อไอ้เป็นเจ้าของห้างนี่ว่ะโอ้พอดีเลย <laughs> อ๋ออาร์ตดีขนาด
แต่รูปงามๆเวลาถ่ายเพิ่นก็งาม
เออ ขอนำนั่งน้ำสักหน่อยไอ้
นั่งแล้วนั่งแล้ว
เป็นจังไดคือว่ามาเฮ็ดห้านอยู่นี่ไอ้
ฮะ
ได้ไอเดียมาแต่ไสคือว่ามาเฮ็ดอยู่อันโรงไฟฟ้าเก่า
ก็ มันก็ คือจะเฮ็ดร้านกาแฟที่แปลกตาหน่อยหนึ่งหั้นนะ
เออ
ถ้าเราลาวๆเฮ็ดแบบถ้าว่าไปแข่งกับต่างประเทศมันก็บ่ไหวเดะใช้งบหลาย
เออ
นี่เรามีงบเอิ้นว่าสิ่งบ่มซ้อนพื้นที่เรามีเขตเรามีของดีแล้วเดะ
เลย
เราก็ต้องมีแต่ว่าอัปเดตมันขึ้นซื่อๆ
เพราะว่าเว้าเรื่องกาแฟก็สุดยอดกับปากซองนี่แหล้วเนาะ
แม่น
<laughs>
ส่วนหลายแต่กี้ก็มีแต่ร้านของเกาหลีของไทยของมาเลย์หยังๆมาเฮ็ดอยู่นี่เดะแม่นล่ะของฝรั่งบ่ของลาวเราเองบ่มีหั้นนะ
ອ້າຍເຄີຍໄປເຫັນຫຼາຍໆສະຖານທີ່ຕ່າງປະເທດມາບໍ່ ຈຶ່ງວ່າມີໄອ ເດຍກັບຕົວນີ້
ก็ บ่ ก็บ่ค่อยได้ไปไสดอก ส่วนหลายเราก็เห็นมีแต่ต่างประเทศมาเฮ็ดร้านกาแฟอยู่บ้านเราหั้นนะ
อืมแม่น
อืม
คิดว่าอยากเฮ็ดให้มันแปลกเนาะ
เออ บัดนี้เราสิเอาหยังมาแข่งกับเขา ฉะนั้นเราต้องเอาตัวตนเราเองไปแข่ง
เอา
เพราะว่าเราบ่ได้แข่งเดะ เราความหมายว่าตัวตนเราเอง เรามีกาแฟแซ่บ
อ่า
มีสถานที่อยู่บ้านอยู่เมืองเราเองครับ
ปกติคนลาวเราก็มักกินกาแฟอยู่แล้วแต่ว่า
แม่น
ยังบ่ทันได้มีไอเดียแบบว่าแนวนี้หั้นนะเฮ็ดแบบแนวแตกต่างจั่งซี้เนาะถ้าสมมุติเราเฮ็ดไปแข่งเราก็ต้องได้มีเอกลักษณ์ประจำตัวเรา
อา ของเรา ของเราเฮ็ดส่วนหลายคือเราเห็นแหละกาแฟที่ของเราเอาไป
โดย
ต่างประเทศมาแล้วก็คั่วเห็นบ่ คือ Amazon คือหยังหลายๆประเทศคั่วมาแล้วมาขายอยู่ลาว
อืม
ราคาก็สูงขึ้น คือราคาอยู่บ้านเราราคาจะต่ำกว่าเขา เพราะว่าเรากาแฟเราเองเราปลูกเองได้อยู่นี่เดะ
แม่น
ถือว่าอันร้านนี้เปิดมา2ปีบ่2 ปีแม่นบ่
ปีหนึ่งพอดีครบปีหนึ่ง
ครบปีหนึ่ง
พอดีครบปีวะนี่
เออ
โอ
ผลตอบรั้บเด้บัดนี้
แต่ว่า แต่ก็ความเปิดแท้ๆก็หว่างอาทิตย์หว่างก่อนนี่ของแต่กี้เราบ่ทันได้เปิดเป็นทางการเดะเราช่วงโควิดแหน่
คิดว่าผลตอบรับ feedback เป็นจั่งใด feedback
ก็เราสังเกตเบิ่งแล้วก็คนลาวเราก็สนับสนุนกันดีนะ เออ คือว่าขึ้นมาปากช่องก็ 80-90% นี่คนลาวก็ต้องได้มาแวะกินกาแฟอยู่นี่ส่วนหลายเดะ
อ้าว
เออ
มีแผนว่าสิขยายแบรนด์ออกบ่
อนาคตว่าเป้าหมายถ้าคนนิยมติดแล้วก็เราต้องการเอาของเราไปทั่วทุกแขวงหั้นแหละเป้าหมาย
ก่อนนะ
ว่าขึ้นปากช่องต้องได้นั่งลมอยู่ร้านกาแฟปรึกษาหารือกันก่อนนะ
แม่นนั่นแหละ
ถือยิง
เออ
โอ้ลูกปืน <laughs> กดลูกปืนนะ
โอ้ สุดยอดเนาะก็คืออ้ายเพิ่นเป็นเจ้าของร้านกาแฟ19แม่นหยังก็
1971
1971นี่คืออิหยัง1971อ้าย
CC C ก็
CC 1971
Cooperative สหกรณ์ C อังกฤษ
อ๋อ
แปลนะ
โอ้
Coffee 1971หั้นปลดปล่อยเมืองปากช่องครับปากช่องแตกตอน 1971
ว้าวมีประวัติ
อืม
โอ้คักเลย
เป็นเมืองกาแฟที่เราตีสมัยพู้นแหละคราวสงครามอินโดจีนแหละ
อืม
อืม
1971 มันปลดปล่อยปากซอง
เป็นบ้านเป็นเมืองเรา อืม
ถือว่าเป็นโอกาสดีขนาดเนาะเฮามาแต่เจอกับเจ้าของ
มาเจอกับ เจ้าของร้าน
ร้านแบบอันนี้เลยถือว่าสุดพิเศษเลยนะมื้อนี้ถือว่า
ไว้ต่อให้รถล้มข้อยก็มาดอกก็มานั่งนำมันเจ้าของร้านวันนี้เนาะ
โอกาสสุดพิเศษ <laughs> ถือว่าคุ้มค่าขนาดนะมื้อนี้
ขี่มาทั้งหนาวหนาวบ่พอเลยฝนตกห่ำอีกโอ้
อา เพราะว่า
เย็นขนาดมือ
ร้านเราก็บ่ได้จ้าง มีโปรโมตอิหยัง ส่วนหลายก็มีพวกยูทูบเบอร์หรือว่าหยังๆเขามาหั้นน่ะเขามาเฮ็ดเลย
มาเที่ยวเขามาถ่ายเช็คอินเนาะ
เออมาถ่ายก็เลยเฮ็ดให้ดังไปก็เกือบ
<laughs> อืม
หลายประเทศที่เขารู้แหละคือเวียดนามกัมพูชา
เป็นหยังมันจึงดังย้อนว่ามันแหวกแนวต่างหมู่นี่แหละอ้าย
เออ ของเรา
<laughs> เอาง่ายๆซะ
บรรพบุรุษสร้างให้เรามาได้เห็นเนาะ
อืม
คือเจ้าเห็นฝาเรือนฝาหยังมีแต่รอยระเบิดรอยลูกปืนเนาะ คือเราเห็นทางเทิงก็แม่นสะเก็ดเนาะ
แม่น โอ้สะเก็ดระเบิดหมดว่ะนี่
เป็นรูนี่สะเก็ดระเบิดหมดเออ แต่ฝาเรือนมีแต่รูลูกปืนเนาะปืนใหญ่ปืนน้อยปืนยนต์
โอ้โห ว้า
แต่ว่ารูๆแม่นหมดแหละหั้นน่ะ
อยู่มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลย
อืม
ตึกตัวนี้
สงครามอินโดจีน50 กว่าปีเลยตึกอาคาร
อืม แม่นบ่
อือ
พู้นน่ะ
เก่าๆเขา
เบิ่งตามพื้นนี่มีแต่กระปอกกระสุน ປອກກະສຸນ AK เนี่ย
ห้อยน้ำล้างกัน มันห้อยบาง ครับคือพา
แม่นหมดเลยเด้อนี่สีทองอยู่นี่มันจะห้อยกระสุนหมด
ขึ้นไป ส้มทางเครื่องเนี่ย
มีแต่ปลอกกระสุนหมดนี่ ว้าวสุดติงเลยเราก็ได้ไอเดียมาบรรเจิดขนาด ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ ปลุกปั้นหรือก่อตั้งแบบ กาแฟแบบนี้เนาะเป็นกาแฟที่มีเรื่องเล่าว่าซั่นๆทุกคน พูดนะเห็นบ่อันนี้คือเป็นปืนใหญ่เนาะใช้ในสงครามโลกนั่นเอง
กาแฟ อะ
แม่นของเราเอง
สงครามอินโดจีนเนาะมึงนี่ ตัวนี้เป็น อย่างนี้ไอ้ ที่ว่ามันเป็นจักรนี่
ตัวนี้แม่นจักรของพวกประมาณ F5 iPhone F5 ความไวเหนือเสียงหั้นนะ
โอ
ตกอ้ยู่เขตเมืองปากช่อง
ตัวไอพ่นนั่นวะ
เออ iPhone
ไอ้
ได้ยินแต่ชื่อ
เออ
ไปของมาแต่ไสตัวนี้จังได๋
มาเห็นอยู่นี่
จักรตัวนี้ก็ของ
มาใส่อยู่นี่
Rolls Royce ได้สร้าง50กว่าปีแล้วมันอยู่ในป่าในดงครับมันบ่เน่าบ่เสีย
ว่าแล้วเนาะมันเป็นเหล็กเนาะเหล็กคุณภาพนี่ขี้เมี่ยงกินบ่ได้
หม้อนี่จะทนความร้อนใส่ออกซิธรรมดาตัดบ่ได้ถ้าตัดได้เขาเอาไปหมดแล้ว เพราะมันใส่ระบบเผาพลัง น้ำมันแล้วก็ออกเอาอากาศออกมาในความร้อนมันให้เราไอพ่นโอ้
นี่แหละเนาะสาเหตุที่ เครื่องอาวุธสงครามมันแพงเนาะ
เอาง่ายๆซะเรามาเฮ็ดฮ้านอยู่นี่นี่ถือว่าเราฮู้ประวัติศาสตร์เขตนี้หมดทุกอย่างแล้วเนาะจึงว่าได้มาก่อตั้งเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
ของบ้านเราเองเด้
สุดยอดเลย ไอพ่น F5 เนาะเป็นไอพ่นความไวเหนือเสียงในสมัยก่อนเนาะว่าง่ายๆซะก็
อา
คือว่าทันสมัยสุดๆแล้วสมัยนั้น
ทันสมัยช่วงสงครามอินโดจีนแม่นหมอนี่นะทันสมัยกว่าหมู่ส่วนหลายก็พวกT28รุ่นเก่าเขา
ปืนใหญ่
ปืน105
โอ้สุดยอด
ยิงมาเต28ยิงมาเนาะ
อา
ตามเพลง
<laughs> เอาชีไปสั่งกาแฟอย่างบ่ล่ะไปที่
บ้านสาวเข้าไปไปเบิ่ง
มีอัน อีหยังเป็นไฮไลท์อยู่นี่เนี่ย
อยู่นี่จะกาแฟมีกาแฟขี้เหม็น
ขี้เงินวะ
แม่น
ขี้เงินเป็นกาแฟอันเด้แบบสมด
อาสมมุติ
ไทยเอิ้นสมดเนาะ
นี่ว่า
สมูท
สมมุติ
สมดเด้ตัวสมดมันกินแล้วมัน
ไทย
โอ
ขี้เป็นเม็ด้กาแฟออก
ขี้เงินขี้เงิน ปลาเธอสุดยอดไปที่เข้าไปเมืองนั่งเลยไปขอบใจได้เด้อ
แล้วสิพา
<laughs> ข้อมูลสุดยอดเลย
เดี๋ยวพาย่างไป เบิ่งระบบการจัดการเนาะ
เก็บเช็ดตีนเลยตีนเพื่อน บายดี โอ้อะไรฮะสุดยอดเลย ผมมากลาย กาแฟ เสียงมาเมือง อันนี้คือราคากาแฟเนาะอันนี้มันสนิทมัน โอ้แบบปั่นก็มีเด้อ เย็น กาแฟขี้เงินคำไหวเงินเป็นคำเลย <laughs> เนาะราคาอยู่ประมาณ 100,000 กีบเป็นกาแฟที่ว่าหายาก แล้วก็มี limited เลยตัวนี้ แบรนด์ปากซองคอฟฟี่เนาะ CC 1971 CC 1971 เป็นแบรนด์ของเราเองเลยสุดยอดเนาะคือว่าอะไรเนาะเฮาอยู่หม่องใดก็อย่าถ้าเฮามีไอเดียนี่ก็ถือว่าบรรเจิดแล้วนะเฮ็ดหยังบ่จำเป็นที่ไป
กาแฟ
ย่านอีหยังเลยเนาะบ่ต้องย่านคำคอรหาเลย
เป็นขี้เงิน
อ๋ออันตัวนี้มันขี้เงินแม่นบ่
กาแฟขี้เงินเป็นเวลาเขาเอาตัวนี้ก็ไม่คุบมาขัว
ราคา
มาขัวแล้วก็มาบด
อ๋อกาแฟขี้เงินเนาะอันนี้
อืม
ราคามันจะสูงๆแบบนี้เลยทุกคน
500,000
500,000 กีบต่อหนึ่งถุงเนาะถุงนี้ถุงครึ่งกิโลเด้อตกครึ่งโลฝนตกเลยเนาะเสียงไม่ค่อยได้ยินปานใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนอ๋อผมจะมีแบบมีซานำเด้อนี่เป็นซาดอกอัญชันเนาะสุดยอดภายในห้างตกแต่งได้สวยหรูโอ้นี่คือคอมพิวเตอร์สมัยตะกี้
พิมพ์ดีด พิมพ์ดีด
แม่นยังใช้งานได้เลยนี่โอ้ใช้งานได้นี่ตายตัวเดียวนี่เห็นปะตายตัวนี้แบบเครื่องเก่าเครื่องแก่เพิ่นเอามาไว้นี่เลย
ต้องได้กดแห้งเลยเนาะเป๊ะเป๊ะ
ว้าเห็นบ่นี่เห็นบ่ทุกคนอันนี้ปืนใหญ่ <laughs> ปืนใหญ่สมัยตะกี้แบกใส่บาแล้วก็ส่องมองนั้นยิง
โอ้แต่มันเป็นตัวหนังสือจังซี่มันก็จำมันเนาะ
แม้นมันเป็น
แนวนั้น
แบบว่าน้ำหมึกมันจะอยู่ตรงนี้
เออ
มันจะทาน้ำหมึกใส่แล้วก็เวลาเราพิมพ์มันจะไปต่ำต่ำต่ำใช่มองนี้จะเป็นมองไว้เจี้ยเนาะ
อืม
อันนี้เขาเอาไว้เจี้ยเห็นปะ
อืม
เอาเจี้ย AC ใส่ปุ๊บมันจะซับเข้ามองซับมันนี่นะมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกโอ้เขียวเนาะอันนี้คือห้างนี้ก็ติดกับหมู่บ้านแล้วก็เป็นเฮือนประชาชนเนาะอ้อมข้างนี่เนาะก็ถือว่าประชาชนก็มีรายได้ไปเนาะเพราะว่าทางห้างเพิ่นรับซื้อกาแฟอหย่างเนาะประชาชนก็จะไปปลูกเป็นผู้ปลูกเป็นผู้เก็บเกี่ยวแล้วก็มาขายให้ทางห้างกาแฟเฮาสุดยอดอ่ะเดี๋ยวถ้ากาแฟกันจักหน่อยมาแล้ว ດັນດົນມາກິນກາເຟທຸກຄົນ ເປັນຮ້ານກາເຟທີ່ຂ້ອຍມາແລ້ວແບບຍາວນານ ແລ້ວກໍໜາວເໜັບ ມີຝົນຮຳນິດໜ່ອຍ ມີທາງເປື້ອນ ແລ້ວກໍລຳບາກ <laughs> ແຕ່ກໍຍັງມາເນາະ. ครัวซอง ມີອັນຊັອກໂກແລັດນຳ.
ถามเราเบิ่ง มันบ้านเรือนคือแบบ
ນຳມາທຸກຄົນ ດຽວຂ້ອຍຊິພາຂຶ້ນໄປຊັ້ນ 2 ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທາງເທິງເນາະວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ຊັ້ນລຸ່ມມັນງາມຫຼາຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊັ້ນເທິງຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ອ້າວ ເປັນຈັ່ງໃດ?
พี่ถามสิ
ອ້າວ ບອກເຂົານຳມາ <laughs> ບອກນຳມານີ້ພາຫຼົງຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ອໍ ນີ້ ຢູ່ນີ້ມີຂັ້ນໄດຂຶ້ນ ຂັ້ນໄດເກົ່າແບບນີ້. ອໍ ກໍປົກກະຕິຕົວຫີນແຮ່ຕົວນີ້ຊິບໍ່ມີເນາະ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າມາໃສ່ເນາະ ໃຫ້ມັນຍ່າງສະບາຍ ໜ້າຈະເປັນພື້ນປູນທຳມະດານັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນເອົາມາໃສ່ໃຫ້ມັນ ວ້າວ ຢຽບໄດ້ເນາະ. ມີຕົ້ນໄມ້ ມີຕົ້ນໄມ້ປົ່ງຢູ່ເທິງນີ້ເລີຍ. ເບິ່ງຮາກໄມ້ນະ ເບິ່ງຮາກໄມ້ມັນນັ້ນເນາະ ມັນເກາະກາຍເນາະ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ຢູ່ຫັ້ນປານປ່າ <laughs> ຫັ້ນປານປ່າເລີຍ. ສຸດຂອບເຂດນີ້ເພິ່ນວ່າ ໝ່ອງນີ້ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າໄປໃນແລ້ວ ມັນອັນຕະລາຍ. ປະມານນີ້ ມັນຈະມີແບບຄານເນາະ ພໍດີຢຽບໄດ້ສ່ຳນີ້ລະ ໄປຫັ້ນນີ້ຢ້ານມັນຊິຟຸບເຂົ້າໄປຫັ້ນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຫ້າມປີນໄປລະ. ຖ້າເພິ່ນຫ້າມເຮົາກໍບໍ່ໄປເນາະ <laughs> ຢ່າໄປຝືນເດ້ ໝຸ່ນເດ້. ໄປເບິ່ງໃໝ່. ໂອ້ ງາມຫຼາຍ. ຕົວນີ້ເພິ່ນໃສ່ຕາໜ່າງເຫຼັກໄວ້ ເພາະວ່າພື້ນມັນອາດຈະຜຸພັງໄປລະກ່ອນໜ້ານີ້. ໃສ່ແຜ່ນເຫຼັກໄວ້ ແຜ່ນເຫຼັກແບບນີ້ນີ້ຮັບນ້ຳໜັກຫຼາຍກິໂລເລີຍ ເປັນພັນກິໂລກໍໄດ້ແຜ່ນຕົວນີ້. ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ໄອເດຍການຕົບແຕ່ງນີ້ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອົາງ່າຍໆຊະ ອັນນ່າ ສາມັນຄືເຮົານີ້ກໍຄືຊິບໍ່ຄິດຫຼາຍ ເຮັດແບບຮ້ານຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເຂົາກໍຊິບໍ່ຄິດແບບວ່າ ຣີໂນເວດໃຫ້ມັນແບບເປັນຕາໜ້າສົນໃຈນະ. ແຕ່ວ່າຍອມຮັບອັນໄອເດຍອ້າຍເນາະ ຖືວ່າປັງປຸລິເຢ.
ເຕັມອັບປະຊິເຢດີບໍ່?
ເທນາງວ່າ ວ້າວ ມາໝ່ອງນີ້ທຸກຄົນ ທາງນີ້ເປັນดาดฟ้าแล้ว ดาดฟ้านี่มีตังให้นั่งอีกได้ กินอยู่เทิงนี่ก็ได้ เขาเจ้าเอามาเสิร์ฟก็ได้เนาะ หรือว่าเขาลงไปเอา ขึ้นมากินอยู่เทิงนี่ การดื่มกาแฟนี่ถือว่าสุดยอดนะ ถ้าว่าเว้าเรื่องอันเซียนกาแฟมักกินนี่ ไกลปานใดเขาก็ไป เพราะว่าอย่างว่ากาแฟในแต่ละประเทศหรือว่าขงเขตภูมิภาคใดนี่มันบ่ได้คือกันเด้ สมมุติเอาปักเซฟอันกาแฟปากซองนี่ไปเทียบกับกาแฟอัน 4,000 ปี อยู่อัน กาแฟ100 ปีอยู่ แขวง พงสาลีทางเหนือบ่คือกัน รสชาติต่างกัน ต่างกันหลายเลย อยู่นี่นี่รสชาติจะหอมนุ่ม นุ่มแบบบอกบ่ถูกนะ อร่อยมาก มันเป็น limited
มีสุพรรณก็มา บ่รีวิวหอนั้นที่บ่
โอ้
อะไรสุพรรณ
อ๋อตัวนี้อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำเก่าตัวนี้ เป็นอ่างเก็บน้ำ
โอ้
มีท่ออยู่
ห้อยลูกปืนอีก บ่ได้มีปัญ
เป็น อันนี้เป็นฮอยลูกปืนแม่นแหละทุกคนบ่แม่นฮอยทุบเด้เอาอหย่างมาทุบเด้เพราะว่าตะกี้นี่ หม่องนี้นี่เป็นโรงไฟฟ้า แล้วก็ถูกโจมตีนะ แบบ มึงก็ทายหน้ากูด้วย
ถูกโจมตีด้วยยนต์
<laughs> บ่ทายหน้ากูด้วยอันน่ะมันถูกแบบว่าทั้งยนต์เนาะยนต์วางระเบิดแบบว่าวางบอมลงอะนะแล้วก็อีกอย่างทั้งพื้นก็ยิง ทั้งพื้นเนาะก็ถือว่าตัวนี้นี่เป็นการแบบสู้แล้วได้ใช้เนาะตัวนี้เนาะถือว่าปลดปล่อยในปี71นั่นเอง1971ซื้อห้านเลย CC1971 สุดยอด very nice
โอ้ ลูกปืน
นี่แหละอันที่ค่อยเว้าว่าเป็นห้านกาแฟ ที่มีแห่งเดียวในลาวแล้วก็ ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังเนาะเพราะว่าดาราดังของคนลาวเฮาก็ค่อนข้างจะมาเนาะคนดังคนอันนั้น ค่อนข้างจะมาเที่ยวอยู่เมืองนี้หลายคือเขาตอนหน้านี่ทางไปนี่ไปตาดหยังนี่เสีย มันมีทางไปตาดเยืองแม่นบ่ตาดฟานไปทางนี้ก่อนเขาเจ้าสิไปเที่ยวเขาเจ้าก็มาแวะกินกาแฟจิบๆกันล้มกันธรรมดาก่อนแล้วก็มีแฮงแล้วก็จึงเดินทางต่อ
เฮาสิขึ้น
เอาเป็นว่าเนาะมันไผมาเที่ยวอยู่ปากเซเนาะมันอยากมามอนนี่เนี่ยก็มีแต่ว่า ระยะทางมันบ่ไกลดอกบ่ฮอด50ลักไปมีแต่40ปลายประมาณนั่นแหละขี่รถมาก็แป๊บเดียวเนาะหนทางก็สิประมาณนี้เป็นหนทางอย่างเนาะมันบ่คือทางที่เฮามาก็คือ เป็นทางดินแดงแล้วก็เกี่ยมเจือกอยู่ตลอดเลยเนาะบางทีนี่เฮาสิได้อ้อมไปทางปากเซเนาะ ตอนกลับนี่เฮาสิได้อ้อมไปทางปากเซเพราะว่าทางนี้น่าจะกลับบ่ได้ละสิพากันกินขี้ตมอยู่หั่นเนาะ
อ่า
<laughs> ฟุ้งขี้ตมบ่ได้
ไปมันก็สิมีทุเรียนเด้เราไปเบื้อง
เจ้าอันน่ะ
ทางเมือง
เจ้าแขวงเพิ่นว่าไปทางนี้นี่อาจจะมีทุเรียน <laughs> ใกล้เอาเป็นเจ้าแขวงแล้วนี่อนาคตนี่เจ้าแขวง
เจ้าแขวงຮຽນບໍ່ຈົບ
<laughs> นี่เนาะนี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกทางสั้นทึง ถือว่า บรรยากาศ แปลกแหวกแนวจากห้านอื่นเนาะห้านกาแฟที่ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สั้นขั้นสูงเลย ฮอยกระสุน <laughs> ฮอยกระสุนถึกยิงป๊าแบบพุนมันเนาะเห็นไหม จังซี่นี่ ลูกกระสุนก็คือข่อยถ่ายอยู่ข้างลุ่มให้ทุกคนเบิ่งกันแหละนี่ อยู่ สั้นลุ่มนี้จะเป็น ปลอกกระสุนมาเลย อากาปลอกกระสุนอากาตัวนี้ AK17 นั่นเอง มานี่เนาะที่ว่าเป็นปลอกกระสุน ตัวนี้แหละ ยังมีเม็ดกาแฟอีก โอ้ไอ้เข้ามานี่ก็โดนแล้วเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ถามชื่อเสียงเฮียงนามไปเลยไอ้ชื่อหยังก่อน
อัศวิน
อัศวิน
เออ
อ๋อถ้าตืมอีกได้หนึ่งก็เป็นขี้ม้าขาวแล้วได้ไหมนี่
ที่ว่า
<laughs> เนาะโอ้สุดยอดเลย ก็อันน่ะกระบอกปืนนี่เขาอันนั้นน่ะบ่เอามาใส่เอาเองว่ะ แม่นบ่งามเนาะ
<laughs> เออใส่ชื่อเบิ่ง
แบบ ข่อยเว้าแท้ได้มันก็เป็นแบบเอกลักษณ์เนาะมันไผมาไผก็ถ่ายแหละจับปลอกกระสุนมาถ่ายนี่เนาะชื่ออ้ายอัศวินเนาะเจ้าของร้าน
เออ
CC1971 ตามที่เห็นเลยแหละเนาะฮอยทุกฮอยนี่เป็นลูกกระสุนเป็นสะเก็ดระเบิดเบิด
เออ แม่น เออ
<laughs> ส่วนสิได้ดินแดนตอนนี้มานี่บ่แม่นของง่าย
อืมแม่น
<laughs> เป็นเอกลักษณ์
ตัวนี้เป็นสัมปทานไว้หรือไอ้ซื้อ
เฮาเฮ็ดร่วมกับ ห้องการท่องเที่ยวเมือง
โอ้
สถานที่แม่นของห้องการท่องเที่ยวเพราะอยู่นี่มันเป็นมรดกของแขวง อา
แม่นแน่เนาะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันสิบ่เป็นอันนั้นแหละมันเป็นความหมายว่ามัน50กว่าปี50กว่าปีแล้วมันสิเป็นวัตถุโบราณเด้อเฮ้ย
แสดงว่าสถานที่นี่ก็เป็นสถานที่แนวบูฮานประยุกต์เนาะแนวเขามีโมเดิร์นเข้ามาใส่แหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น แม่นน้อยๆไอ้
ให้มันงามขึ้น
ก็สามารถรับแขกได้ทั่วถึงบ่แม่นว่าเฉพาะ
แม่น
บางกลุ่มหั้นนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาเพิ่นก็มักถ่ายรูปคือกันเพราะเพิ่นก็อยู่รุ่นนั้นเด้รุ่น50อัปไปส่วนหลายแต่ละจุดมีคนสร้าง
อ่า
สร้างให้มันเก่าแต่มันบ่ได้ของเรามันเก่าเองออโต้ ส่วนหลายมาฝาเรือนมันต้องได้สร้างให้มันเก่าแต่มันก็ เวลาเราถ่ายรูปเป็นหยังมันจะอาร์ต
เออ
เออมันจะถ่ายรูปมันจะงาม
สังเกตเบิ่งว่าข้างหลังอ้ายเพิ่นนี่เนาะที่ว่าเพิ่นสร้างให้มันเก่าก็คือโซ ดินจี้จังซี่เนาะส่วนหลายเขาเฮ็ดเอามันเลยบ่คือนี่สังเกตเบิ่งนี่ทางหน้าเฮานี่
แม่น อันนี้มันแตกมันผุเองมัน
มันเป็นของมันเองแบบนี้เลยงามแบบบ่ต้องไปตกแต่งอิหยังมันตืมเนาะทุกคน
เออ
สุดยอด
สรุปแล้วก็มันเป็นการสนับสนุนของทางเนาะทางวัฒนธรรมเมืองแล้วก็เป็น
สุดยอดอีหลี กรมท่องเที่ยวเนาะเขาเจ้า
ภาคการค้า
อืมบ่
ส่งเสริมเนาะตัวนี้เนาะ
ความหมายว่าสถานที่แต่กี้มันก็รกมา50กว่าปีแล้วเดะแต่ว่า มันเฮ็ดแนวอื่นมันก็บ่เป็นหั้นนะสมมุติสิไปเฮ็ดบ้านพักร้านอาหารมันก็บ่เป็นมันเกิดมาเฉพาะเป็นร้านกาแฟเลยนะนี่มันแนวอื่นบ่เป็นนี่จะสิเฮ็ดหยังลองคิดเบิ่งว่า
มันต้อง แม่น
สำนึกว่าจะสิเฮ็ดอิหยังถ้าบ่แม่นร้านกาแฟมันเป็นไปบ่ได้เดะ
ถ้าสิเฮ็ดเรือนพักเจ้าก็ต้องได้รีโนเวตใหม
เออ่แม่นบ่อนอยู่บ่อนนอนร้านอาหารก็บ่ได้อะ
บ่ได้
เออแม่นบ่
สองอย่างเป็น หอพิพิธภัณฑ์กับอันนั้นเบิดหั้นเนาะ
มันเกิดมาเป็นร้านกาแฟแล้วนะอยู่ในก่อนนะ
แม่นๆอ้าย
<chuckles>
คือว่า
แบบอ้ายไอเดียได้ไอเดียนี้มาแต่ไสอ้ายเฮ็ดร้านนี่
ก็ ความหมายว่าเราเป็นนักธุรกิจหนุ่มเนาะเราเป็นประธาน
อืม
นักธุรกิจหนุ่มเมืองเราเป็นประธานสหกรณ์แล้วก็เป้าหลักๆแม่นเราบ่มีร้านกาแฟของบ้านเราเอง
โดย อืม
ก็เลยอยากเฮ็ดให้มีบ่อนพวกเรานั่งโซกันเล่นได้คือพวกเจ้ามานี่แหละต้องได้มีจุดว่าปลายทางว่าเรา มักกินกาแฟ
โดย
มันต้องมีร้านกาแฟที่เราอยากกินเนาะถ้าว่าเจ้าไปแวะกินร้าน Amazon ร้านอื่นๆของต่างประเทศอยู่ไสก็กินได้ มันสิมาจำเป็นสิมาไกลปานนี้มาฮอดนี่บ่หั้นน่ะ
แม่น
อืม
ถือว่าเราสุดยอดเลยเพราะว่าเป็นแดนกาแฟแต่บ่มีร้านกาแฟ
แม่น
เข้าใจบ่สิพยายามแต่ส่งออกแต่ว่าเราบ่เฮ็ดกิน ในตัวเราเองมันก็มันสิจั่งใดเนาะมันยังบ่ทันครบว่าซั่นซะ
แม่น เออ
มันยังบ่ทันสมบูรณ์แบบ <laughs> ก็เลยว่าต่อเติมกันไป
แม่น
คือว่ามาร้านนี้เราได้สองอย่างหนึ่งมาเราได้กินกาแฟเนาะอันที่สองมันเป็นแบบว่าคือเราได้เข้ามาแบบ
อืม
museum เนาะเป็นแบบว่าเราอยากเข้ามาเบิ่งแบบว่า
อืม
หอพิพิธภัณฑ์เนาะมันเป็นแบบคือเราเข้ามาเบิ่ง
แม่น
พิพิธภัณฑ์ของเก่านำเนาะ
แม่น
คือว่าเราได้สองอย่าง มาบ่อนเดียวเรา
แต่
สองอย่าง
ข้อยว่านี่มานี่ข้อยได้สามอย่าง
อืม
มาเห็นร้านกาแฟได้กินกาแฟแซ่บๆแล้ว มาเห็นวัตถุเก่าแก่แบบนี้ที่ว่ายังคงแบบสภาพแบบว่าใช้งานได้ทุกอย่าง
อืม
เนาะเรื่องการตกแต่งอิหยังก็บ่ต้องเฮ็ดหลายเพราะว่ามันงามแบบนี้ของมันอยู่แล้ว อันที่สามก็คือได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็คือเรามาถามเจ้าตอนแรกหั้นแหละ
อา
เราก็รู้เนาะประวัติความเป็นมามันแบบใดโอ้ สมบุกสมบันมาจนฮอดปานนี้มันจึงเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้
บางทีพวกเจ้าก็บ่รู้ว่าเมืองปากช่องมันมีสงครามปานใดเนาะ
แม่นบ่รู้เดะนี่ถ้าเจ้าบ่เว้านี่เออ
แม่นบ่เห็นแต่เชียงขวางเชียงหยังแต่ปากช่องนี่หนักบ่สูสีกันเบิด ภูแต่ละหน่วยทั้งข้างทั้งแอวก็มีแต่แต่ละจุดมีแต่เป็นสนามรบหมดเออเป็นค่ายทหารหมดแต่กี้
อืม แม่น